โอเคครับผมแล้วเราก็เอาน้องเนี่ยฮะเอามาวางไว้ในน้ำนะครับผมแล้วเราก็รอเวลานะครับผมนี่เห็นไหมมันมีเขียวๆขึ้นแล้วเราก็รอเวลาไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วเดี๋ยวน้องก็จะโตขึ้นนะฮะซึ่งผมจะทำการปรับ game rule และ no tick speed นะผมเพื่อไม่ให้มันเสียเวลานะฮะ นี่นี่นี่น้องโตแล้วนะผมโตเร็วมากนะผมสังเกตหน้าหน้าเมื่อกี้นะผมหน้าน้องเนี่ยฮะจากตอนแรกหน้าบึ้งใช่ไหมหน้าน้องมันจะค่อยๆแบบเป็นหน้ายิ้มตรงๆ แล้วมันจะค่อยเป็นยิ้มคือหน้าน้องเนี่ยจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆจนตอนนี้น้องก็โตมาแล้วนะผมตัวเต็มบล็อกเลยนะผมอ่าเราปล่อยปลดปล่อยน้องออกมาซะนะครับผมนี่นะฮะน้องหน้าตาน่ารักมากเลยนะครับผมอ่าแล้วมันมีตาด้วยน่ารักนะฮะแล้วเราก็ให้มันกิน snowball นะครับผมนี่แล้วพอเราให้มันกิน snowball ไปเรื่อยปุ๊บเดี๋ยวมันก็นี่น้องก็จะโตเป็น happy ghast แบบนี้นะผมเป็น Ghast ยิ้มได้นะครับผมนี่ไงน้องบินตามเราด้วยนะครับผมเออนั่นแหละคือผมไม่ถ้าเราอยู่ห่างมากเนี่ยมันอาจจะบินตามเราไม่ทันนะผมแต่ถ้าเราเดินมาเร็วรอบๆเนี่ยน้องมันจะบินตามเรานะฮะโอเคแล้วผมแล้วพอน้องโตแล้วนะฮะวิธีการที่เราจะขี่นะฮะเราต้อง craft ที่นั่งก่อนนะผมก็คือใช้หนังวัวสามอันแบบนี้กระจกสองอันแบบนี้แล้วก็ขนแกะวางตรงกลางนะผมขนแกะสี่แล้วก็ได้นะผมในที่นี้ผมเลือกเป็นสีเหลืองนะฮะและพอได้ไอ้เนี่ยผมไม่รู้มันคืออะไรนะแหละแต่ผมจะเรียกว่าที่นั่งก็แล้วกันนะฮะ